สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หญิงมาชวนทุกคนฝึกพูดออกเสียงคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ระดับ N1 นะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ไปสอบระดับนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปสอบวัดระดับ แต่ถ้าใช้ชีวิตในญี่ปุ่นคำศัพท์เหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่ามันผ่านตาเนาะรู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้เนาะออกเสียงกันเลย จิรานุคุแปลว่าบรรลุสำเร็จ สมความตั้งใจ คุรินุคุเจาะ ล้วง ควักออกมา คิวโบ ความอัตคัด ขัดสน ความยากจน อาเซราสึไม่รีบร้อน ไม่ร้อนรน จูจิสึ ซื่อสัตย์ต่อ ซื่อตรง จริงจัง คิวโบ การรับสมัคร เป็นการเร่งด่วน อิคุตะ จำนวนมาก โชไก ผู้พิการ จุริสึ การก่อตั้ง ทักเซ การประสบความสำเร็จ เมโย เกียรติยศ อิโดมุ ท้าทาย ตะลุย พุ่งเข้าหา แข่งขัน โอชิ น่าเสียดาย คำนี้จะได้ยินบ่อยนะคะในรายการวาไรตี้นะ ลองไปฟังดูนะ ไฮเซน การพ่ายแพ้สงคราม คำถัดมาออกเสียงเหมือนกันค่ะ แต่คันจิเขียนต่างกัน ไฮเซน การเดินสายไฟ การติดตั้งสายไฟ นิคุชิน คนที่มีสายเลือดเดียวกัน โซนัน การประสบภัย หรืออันตรายต่างๆ ที่อาจเอาชีวิตไม่รอด โชเกคิ ผลกระทบ การกระแทก คันเลียว ข้าราชการเมือง ฝ่ายการเมือง เจ้าหน้าที่รัฐบาล เคียวชู ความคิดถึงบ้านเกิด ชิคัคุ การมองเห็น ชิคัคุ ความสามารถ คุณวุฒิ คุณสมบัติ ทังคะ ไปหามคนเจ็บ ไทโน การค้างจ่ายภาษี หรือว่าการค้างจ่ายค่าสมาชิก หรือว่าค้างจ่ายค่าเช่าบ้านอย่างนี้นะคะ ได้ค่ะ ราคาสินค้า สิ่งที่ยอมเสียเพื่ออะไรบางอย่าง ไทคะ การถดถอย การถอยหลังเข้าครอง อันนี้ก็ออกเสียงเหมือนกันนะคะ ไทคะ แต่คันจิเขียนต่างกัน คฤหาสน์ เจ้าแห่งศิลปะ คันจิเหมือนกับตัวคำว่า ไทคะนะคะ แต่ ออกเสียงอีกแบบนะคะ ออกเสียงว่าโอยะ เจ้าของที่ดิน เจ้าของบ้านเช่า ชักคุโดะ เครื่องมือวัดความยาว มาตราส่วน มาตรฐานการวัด คิจุน มาตรฐาน ความหมายก็จะคล้ายกับคำว่าชักคุโดะนะคะ ถ้าเกิดในกรณีข้อสอบวัดระดับ คือเขาก็จะให้เลือกเนาะ ความหมายที่มันคล้ายกัน คือคำว่าชักคุโดะ แล้วก็คิจุนนะคะ ถัดมา โคโจ การพูดเกินความจริง วัตสึราวาชิ เรื่องที่ทำให้กลุ้มใจหรือรำคาญใจ อาเคไน ง่ายดายหรือสั้นๆ ขาดๆเกินๆ คิเซคิ รอยล้อรถ ร่องรอย หรือผลกระทบที่คนก่อนหน้านี้ทำไว้ ฮกุเรรุ คลี่คลาย ผ่อนคลาย บรรเทา คันจิตัวนี้นะคะ คำกริยาตัวนี้จะได้ยินในข่าวทีวี แล้วก็บทความข่าวตามอินเทอร์เน็ตบ่อยมากนะคะ ลองไปฟังดูนะคะ ลองไปอ่านดู โจโจ การสนับสนุน การส่งเสริม โยเค็ง ธุระ โยเรียว ประเด็นหลัก แนวทางดำเนินการ คันเค็ตสึ ง่ายๆ อย่างสรุป อย่างย่อๆ คันโย สำคัญ ขาดไม่ได้ โคเซ ลักษณะเฉพาะบุคคล ซนโจ การนับถือ การให้เกียรติ คันโช การแทรกแซง โดกุจิ ลักษณะเฉพาะไม่เหมือนใคร คุฟูโอโคราสึ ดัดแปลง พลิกแพลง นิกิวาอุ จอแจ พลุกพล่าน คับคั่ง คำนี้ก็ได้ยินบ่อยนะคะ โดยเฉพาะเวลามีงานอีเวนต์หรืองานเทศกาล งานโอมัตสึรินะคะ ข่าวทีวีญี่ปุ่น คำนี้จะได้ยินบ่อย ลองไปสังเกตแล้วฟังดูนะคะ โยอิง สาเหตุหลัก ซึโนรุ รับสมัคร ระเบิดความรู้สึก เรี่ยไร ขอบริจาค คำนี้ก็ได้ยินบ่อยเหมือนกันในทีวี แล้วก็ตามบทความข่าวนะคะ หรือหน้าการรับสมัครหรือเรี่ยไร รับสมัครผู้คน หรือเรี่ยไรเงินหรือเงินบริจาคนะคะ ถัดมา ซากุระ อย่างความคิด เลียบเคียงไต่ถาม คลำหา สำรวจ คำนี้ก็จะได้ยินบ่อยในข่าวทีวีญี่ปุ่นเช่นกันค่ะ ถัดมา โคโซ ความคิดที่เป็นขั้นตอน แนวความคิด เอาเป็นว่าคลิปนี้จบการฝึกออกเสียงคำศัพท์ระดับ N1 เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงลองไปฝึกฟังแล้วก็สังเกตเวลาเราอ่านข่าวในอินเทอร์เน็ตหรือในหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่น หรือว่าในข่าวทีวีนะคะ หรือรายการวาไรตี้ รับรองว่าคำที่เอามาให้ในวันนี้มีโอกาสได้ยินได้ฟังอย่างแน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า